เอาละครับกราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับ Mr. Phoom gamer คนเดิมนะครับวันนี้มาอยู่กับแอตลาสนะครับ The Landy Autumn
I hear voices in my head, they counsel me, they understand, they talk to me.
ล้อเล่นล้อเล่นครับแอตลาสนักรบแดนสมุทรนะครับ <laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุกนะครับแอตลาสนะครับเป็นแทงในตำแหน่งผู้เปิดศึกและควบคุมนะครับบอกให้เลยว่าตัวนี้เปิดไฟดีมากครับเดี๋ยวทำไม ทีมผมเลือก carry เลือกนักยิงมา4ตัวนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าอยากรู้ว่าในเกมยังจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ไปชมกันเลยเย้ โอเคนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วผมว่าผมคงจะต้องไม่พ้นตำแหน่งโรมมิ่งแน่ๆเลยครับเพราะว่า แต่ทีมฝั่งเราค่อนข้างจะหยิบตัวตามใจตัวเองไปหน่อยนะ ก็ฝั่งนั้นมีกูซิออนเป็นนักฆ่าครับแล้วก็มีอัลดัตเป็นนักสู้นะครับแม่น้ำจิ้มทั้งนั้นเลยไม่ใช่ฝั่งเขานะฝั่งตูนี่แหละน้ำจิ้ม นะครับตอนนี้ผมก็มาช่วยโปโปโลเอาพักก่อนแล้วกันครับเพราะว่า ทีมจะเลือกตัวยังไงแต่ก็เล่นให้ดีที่สุดก็พอครับเผื่อมันจะชนะนะ ครับเราเดินไปช่วยเลนอื่นดีกว่านะ เอาละครับตอนนี้เพื่อนผมกำลังมีประเด็นอยู่นะครับผมกด skill 2พุ่งเข้าไปแล้วพุ่งเข้าไปนะครับโอ้ยอยู่ใกล้ๆป้อมอย่างนี้กด ulti เลยพุ่ม RKO ตายหนึ่งตายหนึ่งครับตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งได้ไหมได้นะครับผมสวยงามไปเลยนะเจอ RKO เข้าป้อมไปรอบหนึ่งนะครับรอดได้ก็ไม่ใช่คนแล้วนะครับ เอาแล้วตอนนี้นะครับผมเดินมาตรงเลนกลางนะครับมีนักยิงแหลมอยู่ผมว่าได้มีประเด็นแน่ๆเลยจะโดนล้วงเอา จับครับ RKO เอานะครับตอนนี้ฟาร่าตายแน่ฟาร่าตายแน่ สวยอย่างนี้แหละครับผมตอนแรกนี่ <laughs> โดนนำยับเลยนะจริงๆแล้วอ่ะขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย โอ้ผมเดินเข้าป้อมเฉยเลย <laughs> ผมว่าอะไรจะจบแล้วอ้าวยังไม่จบยังไม่จบครับตอนนี้ยังไม่จบเฟย่าเข้ามาผม stun โดนแล้ว stun โดน stun โดนแล้วครับผมเดินเข้าไปโอ้โหเอาดัดไม่ตายเสียดายมาก โอเคครับตอนนี้ ผมกด skill 2พุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปกด ulti ครับจับยก RKO โอ้เกือบตายนะครับโอเคเดินออกมานะโอ้โหมันไม่ตายอ่ะ นะครับตอนนี้ผมเคลียร์ creep ก่อนเพื่อที่จะรับเมื่อกี้ team fight ผมพลิกกลับมาชนะได้ไม่ได้ team fight หรอกครับเป็นแบบ mini fight นะครับตอนนี้ครับผมจับ
お前はもう死んでいる。
何？
ครับผมทุบ RKO ไปหนึ่งรอบนะครับ จังหวะนี้ต้องชนะแล้วแหละ ต้องชนะดันป้อมดีดันป้อมดันป้อมดันป้อมโอ้โหชนะไหมชนะไหมตีป้อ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 มเอ้า มัวแต่ไปยิง creep กันตีป้อมดี ตีป้อมมึงตีป้อมเร็ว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  ในที่สุดก็ชนะสักทีนะครับโอ้โหก็ คือขึ้นคอเหมือนกันนะ เพราะว่าฝั่งนั้นมีนักฆ่าครับแต่ก็ชนะได้นะครับเห็นบ้าล่ะอย่าไปยอมแพ้นะครับถ้าเราสู้มันก็ชนะแหละครับผม เอาละครับสนุกกันหรือเปล่าครับกับการเล่นแอตลาสของผมนะครับคลิปนี้ผมอาจจะตัดแปลกๆนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะง่วงนอนนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะบ๊ายบาย